มาครับกับเมาส์ตัวที่ 14 ของเราครับกับ EGA TYPE M14 ครับเมาส์ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเมาส์ที่ใช้สีสวยมากครับ หมายถึงว่าสีตัว body ของมันนะ เพราะว่ามันมีการเล่นสีกันแบบข้างล่างอีกสีข้างบนอีกสีนะครับผมแล้วก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยน cover ของตัวเมาส์ได้ด้วย เจ๋งยังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับกับคลิปนี้ครับรีวิว EGA TYPE M14 ครับ มาเริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์แล้วก็วัสดุที่เขาออกแบบกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ M14 นะเขาจะมีให้เลือก 2 สีด้วยกันเลยนะครับผมก็คือสีขาวแล้วก็สีดำนั่นเองนะครับและนี่ก็คือหน้าตาของกล่อง EGA TYPE M14 สีขาวนะครับผมโดยเขาจะมีการออกแบบที่เป็นแบบว่าลักษณะแบบ ergonomic นิดๆนะครับผมก็คือมันสามารถใช้งานได้ทั้งมือซ้ายและมือขวาเลยสังเกตได้จากหน้ากล่องเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะฮะว่ามันจะมีการเล่นสีที่ดูแบบว่าแปลกตานิดนึงด้านใต้เมาส์นี้นะครับผมเขาจะมีการใช้เป็นแบบ translucent นะครับเป็นแบบพลาสติก ABS ที่มีความใสนะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเรียกยังไงนะแต่ว่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้เป็นสีเหมือนสีฟ้าแบบน้ำทะเลนิดๆนะครับผมเป็นฟ้าใสๆนะครับผมก็จะทำให้เห็นนะครับผมพื้นข้างล่างของเมาส์เนี่ยแบบว่าใสๆนิดนึงเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมส่วนสีดำนะครับตัวนี้ก็จะมาแบบว่า modern modern เลยแบบที่เราเห็นกันทั่วไปเนี่ยแหละนะครับก็จะเป็นสีดำแบบออกดำด้านๆผิวออกด้านๆนิดนึงนะครับผมส่วนข้างหลังเนี่ยเขาก็จะเหมือนกันนะข้างล่างเมาส์นะครับผมก็จะเป็นมีความใสนะครับผมเป็นพลาสติกแบบมองทะลุได้นะครับผมแล้วก็ 2 ตัวนี้นะเขาใช้เป็นไฟแบบ RGB นะเรื่องของดีไซน์ถือว่าสวยงามมากๆ แล้วก็ตัว cover ที่เขาให้เปลี่ยนมีให้เปลี่ยนเนี่ยสองแบบเลย ซึ่งมันจะมีอยู่ในกล่องให้เรียบร้อยเลยนะครับผมส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างครับไปดูพร้อมกันนะฮะ ทีนี้ฟังก์ชันของมันครับ ตัวเมาส์เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ถึง 3 แบบเลยนะครับผมแบบไหนบ้างนะครับบลูทูธนะครับ 5.2 นะครับผมมี Wireless 2.4 GHz นะซึ่งตัวเมาส์เนี่ยเขาจะมีตัว dongle ให้นะครับผมข้างล่างเมาส์นะครับเป็น USB เสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับกับอุปกรณ์ที่รองรับ USB นั่นเองนะครับ 3 ก็คือเสียบใช้สายแบบ USB Type C ซึ่งเขาแถมสายมาให้อยู่แล้วภายในกล่องนะครับผมมันสามารถทำหน้าที่ได้ทั้งเป็นการชาร์จด้วย แล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะครับผมทั้งหมด 3 แบบเลยสำหรับการเชื่อมต่อนะใครสะดวกแบบไหนก็ใช้งานได้หมดเลยนะถ้าเกิดจะใช้บลูทูธนะฮะก็จะสามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์ที่รองรับบลูทูธนะครับถ้าจะนำไปเล่นเกมสามารถนำไปเล่นเกมได้ แต่ว่าถ้าจะเล่นแบบจริงจังเลยนะครับผมแบบว่าไม่อยากให้มัน delay เลยหรืออะไรอย่างงี้แนะนำเลยครับว่าให้ใช้สายดีที่สุดนะครับ ต่อไปก็คือปุ่มของเมาส์ตัวนี้ครับเขาให้มามากถึง 9 ปุ่มเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับ polling rate ได้ที่ตัวเมาส์เลยนะครับ สามารถปรับได้ต่ำสุดเนี่ยที่ 125 เฮิร์ตซ์นะครับผมสูงสุดที่ 1,000 เฮิร์ตซ์เลยนะครับชิปเซตตัวนี้นะครับเขาจะใช้เป็น PixArt PMW 3212 นะครับชิปเซตตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้การใช้ DPI ของตัวเมาส์เนี่ยสามารถปรับได้สูงสุดที่ตัวเมาส์นะ 4,800 นะครับก็ถือว่าพอจะใช้งานกับจอขนาด 1080p 2K อะไรอย่างนี้พอจะได้อยู่นะครับผมและในเรื่องของไฟครับตัวนี้เขาเลือกใช้เป็นไฟแบบ RGB นะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องของไฟเนี่ยจะสวยงามมากๆนะครับเพราะว่าดีไซน์ของตัวเมาส์เนี่ยเขาออกแบบมาตัวรางไฟเนี่ยมันจะมีความแบบไฟผสม RGB มันจะสวยตรงก้นๆของตัวเมาส์นะครับผมแล้วก็ตัวกรอบที่มันใสๆเนี่ยมันจะทำให้ไฟเนี่ยมันกระจายได้มากขึ้นนะครับในที่มืดหรืออะไรอย่างงี้นะไฟมันก็จะมีความแบบว่าพุ่งๆหน่อยนะส่วนสวิตช์คลิกนะครับตัวนี้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้เป็น สวิตช์ของ Huano หรือว่าของ Omron หรืออะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าเขาเคลมไว้ว่าการคลิกเนี่ยสามารถคลิกได้มากถึง 5 ล้านคลิกเลยนั่นเองนะครับผมและส่วนเสียงคลิกเป็นยังไงนะลองไปฟังกันดูนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะฮะจะอยู่ที่ 650 มิลลิแอมนะครับผมใช้งานได้ยาวนานมากๆเลยนะถึง 168 ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับผมแต่ว่า 168 เนี่ยต้องวงเล็บหรือดอกจันใหญ่ๆเลยนะฮะว่าเฉพาะตอนที่ปิดไฟ RGB ใช้งานเท่านั้นนะครับจะสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 168 ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดเปิดไฟ RGB แบบ full steam เลยแบบว่าจัดเต็มเลยนะครับผมมันก็จะลดลงมาหน่อยนะจาก 168 เนี่ยลดลงมาไม่เยอะมากนะฮะก็ประมาณ100ต้นๆประมาณนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนด้วยนะครับส่วนระยะเวลาในการชาร์จนะครับผมใช้เวลาชาร์จเพียง 2.5 ถึง 3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมก็ชาร์จแบตได้จนเต็มเลยนั่นเองนะครับส่วน Standby Time นะครับผมถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้เมาส์นะครับผมไม่ต้องไปปิดมันนะฮะเพราะว่าตัวเมาส์เนี่ยถ้าวางไว้เฉยๆนะครับมันจะเข้าสู่ Standby Time หรือ Sleep Mode ของมันเองเลยนะครับผมแค่มาขยับเมาส์หรือว่าคลิกนะครับผมมันก็จะเปิดการใช้งานเมาส์เลยนะครับถ้าอยู่ในโหมด Standby Time เนี่ยมันจะอยู่ได้นานถึง 80 วันครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นมันอยู่ 80 วันจริงๆนะครับผมก็คือไม่ต้องชาร์จไม่ต้องอะไรเลยนะทิ้งเมาส์ไว้เฉยๆเนี่ยอยู่ได้นาน 80 วันครับ Dimension ของตัวเมาส์นะครับผมเดี๋ยวไปดูพร้อมกันได้เลยนะครับขนาดของตัวเมาส์นะครับจะอยู่ที่ 12.4 คูณ 6.6 คูณ4เซนติเมตรนะครับผมส่วนน้ำหนักนะครับผมน้ำหนักจะอยู่ที่ 90 กรัมบวกลบนะครับผมจะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราวัดผ่านตาชั่งให้ดูด้วยนะครับเมาส์นะครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปว่ามันเป็นเมาส์ที่เขาออกแบบมาแบบสมมาตรใช้งานได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับผมดีไซน์เนี่ยมันถือว่าโอเคเลยนะครับผมมันจะมีการยกนะครับผมช่วงก้นเมาส์ขึ้นมานิดนึงเพื่อรองรับช่วงอุ้งมือตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่ มือขนาดไม่ใหญ่มาก จะจับใช้งานเมาส์ตัวนี้ได้ค่อนข้างที่จะถนัดนะครับผมเพราะว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมฮะสังเกตได้เลยนะครับว่าตรงนี้ช่วงนี้เนี่ยมันจะมีการยกขึ้นมานะครับตรงอุ้งมืออย่างที่ผมบอกไปแล้วถ้าเกิดจับแบบเต็มมืออย่างนี้ ผมบอกเลยว่าถนัดมากๆนะครับสำหรับคนที่ถนัดการจับแบบ full palm อย่างนี้นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันคนที่ถนัดแบบ claw grip อย่างนี้นะครับผมอย่างผมเนี่ยถนัดแบบนี้เพราะว่าเล่นเกม FPS หรืออะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันถนัดกว่า แล้วก็มันเข้ามือกว่านะครับก็จับเมาส์ตัวนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วจับไปนานๆนะรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันจะไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ครับเข้ากับร่องตรงนี้พอดีนะฮะแล้วมันจะไม่ได้แบบว่าออกแรงบีบเกร็งจนเกินไปครับเพราะว่าด้านข้างของเมาส์ตัวนี้นะมันกว้างออกมานิดนึงนะทำมือผมเนี่ยค่อนข้างจะแบบนิ้วยาวเรียวนะครับจับเมาส์ตัวนี้ถือว่าโอเคเลย ส่วนตำแหน่งของนิ้วโป้งเองนะครับเขาทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับตรงนี้นิ้วโป้งนะครับผมเขาจะมีการวางได้ง่ายนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเลื่อนนิ้วโป้งของเรานะครับไปกด forward แล้วก็ backward ถือว่าถนัดมากๆ และสำหรับคนที่ชอบใช้แบบแนวนี้ fingertip ก็สามารถใช้งานได้นะ แต่อันเนี้ยมันจะไปเหมาะกับคนที่มือใหญ่นะ แล้วก็นี่อย่างที่ผมบอกไปดีไซน์สวยมากนะสีขาวนะครับ แล้วก็สีดำตัวนี้ สีดำก็จะมีความใสตรงนี้นะครับ แล้วก็ผิวด้านข้างของมันทั้งคู่เนี่ยเหมือนกันนะ มันจะแบบเป็นสากละเอียดละเอียดหน่อยนะครับผมแล้วก็ผิวที่เหลือมันก็จะเป็นแบบ matte matte นะครับผมเป็นด้านๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมปุ่มต่างๆที่ผมบอกนะฮะเขาจะมีการเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีปุ่มเปลี่ยนโหมดไฟที่ข้างล่างตัวเมาส์นะครับมันเขียนว่า LED lighting ตรงนี้ สามารถมากดเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้เลยตึ๊ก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 แล้วตัวเมาส์ครับเขามี feet กันลื่นให้ด้วยนะครับผม 3 ตัวนะครับตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะอันนี้เป็นลักษณะแบบยาวตรงนี้ แล้วก็มีแบบสั้นๆตรงนี้ฮะซ้ายขวาการเปลี่ยน cover นะครับผมสามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยเพราะว่ามันเป็นแบบแม่เหล็กเนาะแล้วก็งัดอย่างนี้ได้เลย จะออกมาอย่างนี้เลย แล้วก็เอาตัว cover นะครับผมมาเปลี่ยนใส่ได้เลยจึ๊บนะครับ อันนี้มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะเพราะว่าน้ำหนัก มันเปลี่ยนไม่เยอะฮะ แต่ว่าความรู้สึกเนี่ยมันเปลี่ยนนะฮะ เพราะว่าตัวที่ มันเป็นแบบเจาะรูมาเป็นอย่างเงี้ย มันจะมีความแบบโปร่งโล่งๆ ช่วงเนี้ยโล่งๆหน่อย แต่ถ้าเกิดใช้อันเนี้ย มันจะรู้สึกว่ามันตันเนาะ ใส่เข้าไปปุ๊บ เวลาจับแบบเต็มอ่ะ มันจะรู้สึกว่ามันเต็มมือมากเลยอะไรเงี้ยนะครับผม นี่ส่วนพวกลักษณะนู่นนี่นั่นนะฮะ มันเท่ากันเลยแหละทุกคน เหมือนกันเลย ไม่ อันนี้ไม่นูนกว่า อันนี้ไม่นูนกว่าเลยนะ อันนี้คือมันเหมือนกันเลย แต่แค่เจาะรูกับไม่เจาะรูแค่นั้นเองนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะ ส่วนการเปิดปิดสวิตช์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ข้างล่างเมาส์เนี่ยเขามีอยู่แล้ว ถ้าเกิดสวิตช์มาอยู่ที่ตัว off นะครับเพื่อนๆ เสียบตัวสาย USB Type C เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์เนี่ย มันก็จะใช้งานได้เลยนะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนสวิตช์นู่นนี่นั่นนะ มันก็จะเป็นการใช้งานแล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยในตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเลื่อนสวิตช์ขึ้นข้างบนเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ฮะ 2.4 GHz ก็คือเอาตัว USB นี้ไปเสียบเข้ากับตัวพอร์ตคอมนู่นนี่นั่น ก็สามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรเลยครับ กดปุ๊บใช้งานได้เลย อันล่างสุดเลื่อนมาล่างสุดครับ ก็จะเป็นการใช้งานแบบบลูทูธนะ มันก็จะค้นหาสัญญาณนะครับผม ก็สามารถใช้กับพวก อุปกรณ์ที่รองรับบลูทูธอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับก็สำหรับการเล่นเกมนะผมได้ลองใช้ทั้ง 3 แบบเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเห็นความแตกต่างในระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดเราไปใช้บลูทูธหรือว่า wireless 2.4 GHz ในการเล่นเกมนะถ้าเอาไปเล่นเกมที่มันจะต้องหันไวๆตอบสนองอะไรไวๆอย่างเกมแนว FPS อะไรอย่างนี้นะครับผมอาจจะไม่ค่อยทันเท่าไหร่เพราะมันจะสังเกตได้เลยว่าจะมีความ delay นิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเล่นเกมพวกนี้นะผมแนะนำให้ใช้เป็นสายดีกว่านะแต่ว่าถ้าเกิดเล่นเกมไม่ได้ซีเรียส gaming แบบเอาไปเล่น FPS ขนาดนั้นนะครับผมคือเอาไปเล่นแนว MOBA LOL Dota 2 นะครับหรือว่าเกมแนวผจญภัย MMO เกม RPG เกมอะไรอย่างนี้นะครับที่ไม่ต้องแบบหันวึบวับวึบวับอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้บลูทูธไร้สายเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับผมหรือจะใช้เป็น wireless อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนแต่ว่าโน้ตไว้นิดนึงเนาะว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นเกม FPS อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้สายน่าจะดีกว่านะครับผม feeling ในการคลิกในการยิงนู่นนี่นั่นนะครับถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็การจับอะไรมันถนัดมากๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็น้ำหนักเมาส์เนี่ยที่มันจะไปค่อนข้างผมให้ไปค่อนข้างหนักในระดับหนึ่งนะก็น่าจะเหมาะกับคนที่มือหนักหน่อยสะบัดแรงๆชอบอะไรหนักๆนะก็สำหรับเมาส์รุ่นนี้นะถ้าใครที่กำลังหาเมาส์ดีๆตัวหนึ่งแล้วก็ดีไซน์สวยงามลองไปหาซื้อกันดูนะระยะการใช้งานมันก็นานด้วยแล้วก็รับประกันเนี่ยนานถึง2ปีเลยนะสำหรับสินค้าชิ้นนี้นะครับผมแล้วคนที่กำลังหาซื้อนะครับผมมีวางจำหน่ายแล้วนะครับตามร้านขายสินค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศนะครับก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมหรือช้อปปิ้งออนไลน์อีคอมเมิร์ซต่างๆก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวขอไปใช้เมาส์ตัวนี้เล่นดูอีกสักรอบนึงก่อนเพราะว่าเริ่มติดใจแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ Peace.